ร่างกายมันบกพร่องอะไรอยู่เนี่ยตนก็ไม่รู้น,นั่นเอยควรจะแก้ไขอย่างไรก็ไม่รู้แล้วปล่อยให้มันบกพร่องไปม,งมากแล้วบนี้มันก็วิบัติขึ้นมามนนอันนี้ก่อนวิบัติขึ้นมาแล้วก็กลัวจะแก้ไขได้ก็ต้องกินเวลานานเพรานั้นนักภาวนาเนี่ยมันต้องสำรวจเพ่งดูอัตภาพร่างกายนี่ทุกส่วนเลย ม,ม,มันมันมันวิบัติตรงไหนมันไม่ดีตรงไหนถ้าเราเพ่งดูอยู่แล้วมันเห็นมันรู้มันเป็นอย่างนั้นกายกับใจมันเนื่องกันเก็เพราะฉะนนั้นแหละพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้เราปฏิบัติทั้งทางกายทั้งวาจาทั้งจิตใจ พร้อมๆกันไปเพราะมันเนื่องกันแต่มันมีใจเป็นประธาน,นการรักษาใจได้ก็ชื่อว่ารักษากายรักษาวาจาได้เหมือนกันเมื่อใจฉลาดแล้วมันก็รู้จักรักษาตัวอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละถ้าใจไม่ฉลาดนี่มันมีความเห็น เอียงไปเอียงมาอยู่อย่างนี้มันมันก็บกพร่องทางกายบริหารอ,อันพ,พูดอยู่นี่นะก็ได้ถูกมาแล้วจึงได้นำมาตักเตือนซึ่งกันและกันไว้ในที่นี้อันพิจารณาเห็นร่างกายสังขารเ,เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้ก็ไม่ใช่ของตัวของตนสักอย่างก็เลยปล่อยเลยทำเลยท้องมันจะผูกอยู่ตั้งสองสามวันก็ปล่อยให้มันผูกอยู่นั้นมไม่คิดปรับปรุงให้มันเดินเป็นปกติในสุดก็เกิดโรคเน็บทรงเน็บชาขึ้นมาอย่างนี้นะเขามันถืออนัตตา เกินประมาณถือว่าไม่ใช่ของตนเราก็เลยไม่เลี้ยวแลมันเลยมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันคราวนี้มันก็ได้รับความลำบากมากแล้วตนยังไม่ทันตายแต่ว่าร่างกายนี่มันบอกช้ำเต็มทีแล้วมันจะตายมันก็ไม่ตายป่ะนี่นี่มันก็ทำให้ได้สวยทุกขเวทนามาก นั่นแหละโรคภัยไข้เจ็บของคนเรานี่นะบางทีมันก็ไม่ได้เกิดจากกรรมจากเวรในอดีตท้องหลังก็มีมันบกพร่องทางกายบริหารเรียกว่าบริหารร่างกายไม่ไม่ถูกต้องหรือไม่คิดบริหารร่างกายเเลยอย่างนี้นะมันก็เป็นเหตุให้โรคภัยไข้เจ็บเปียดเบียนร่างกายนี้ได้ อันอย่างนี้นี่มีทางรักษาหายได้พอรักษาถูกช่องทางมาแล้วมันก็หายได้ถ้าเป็นโรคกรรมโรคเวรนจริงๆแล้วนั่นรักษาอย่างไรก็ไม่หายเมื่อมันสิ้นกรรมสิ้นเวรนแล้วมันหายไปเองมันอันนั้นะแต่กรมเวรนบางอย่างมันก็ให้ผลไปจนถึงวันตายนู่นก็มีบางอย่างมันก็ยังมันให้ผลไปชั่วระยะหนึ่ง ยังไม่ทันหมดอายุสังขารมันมันหมดกรรมหมดเป็นั้นไปก็มีเรื่องของกรรมวิบางเป็นอย่างนี้สำหรับผูท้ที่ภาวนาพิจารณาเห็นสังขารร่างกายนี่เป็นของรักษาได้ยากเช่นนี้นะก็จะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมา เพราะว่าเมื่อมีร่างกายน,นี้มาแล้วมันต้องประครบประงมมันทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะประครบประงมมันอย่างไรๆก็ตามถึงค่าวมันจะวิบัติมามันก็วิบัติไปมันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใดอย่างนี้นะผู้มีปัญญาทั้งหลาย พิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วก็ถึงได้เบื่อหน่ายมันมการเบื่อหน่ายด้วยปัญญานี่เนะี่ยมันจะเป็นทางหลุดพ้นไปจากรูปจากนามอันนี้ได้ถึงว่าหลุดพ้นไปได้ไม่ได้ก่อนหลุดพ้นไปเด็ดขาดไม่ได้แต่มันก็หลุดพ้นไปจากความเป็นมนุษย์ ได้ไปเป็นเทวดาอย่างที่เคยพูดมาแล้วนั่นแหละถ้าบุญกุศลแรงมันก็พ้นจากความเป็นมนุษย์นี่ไปเป็นเทวดานีเมื่อไปไปเป็นเทวดาก็มีความสุขสูงไปกว่านี้เป็นมีความสุขยาวนานไปกว่านี้มันเป็นองั้นมันขึ้นอยู่กับการฝึรกจิตใจนี่ ให้มันเกิดความละเอียดปันนิดเข้าไปโดยลำดับนี่นะอันนี้แหละมันทําให้ความเกิดความเป็นอยู่ในที่นั้นๆน่นนะได้มีความสุขอันละเอียดทุกข,ขุมไปโดยลำดับกันมันขึ้นอยู่กับการฝึกกิจนี่นะถ้าหากว่า การฝึกขวนจิตนี่ไม่ละเอียดพอทำสมาธิก็สมาธิหยับหยาบมัวมัวไม่พ่องใสยอย่างนี้นะ,ะเวลาไปเกิดในภพในชาติต่อไปก็ภายในจิตใจของผู้นั้นก็ไม่สว่างสวยก็เป็นมัวมัวไปเหมือนกันนะเพราะว่าใจดวงเดียวนี้ไปเกิดที่ไหนก็ดี แล้วสถานที่อยู่ก็ไม่ผ่องใสเพราะว่าบุญกรรมที่มันเกิดจากดวงจิตอันนี้นะมันเป็นกรรมที่ไม่ไม่สะอาดพอนั่นแหละนี่ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั้นมันมันเป็นอย่างนี้แหละอืมคู้ได้ทากรรมบันไดไว้กรรมนั้นมันก็ไปตกแต่งให้อย่างนั้นม,มันเป็นอย่างนี้ ส้าเรบผู้ดใดททำความเพียรทางใจชำระใจผ่องใสได้แต่ว่ากิเลสก็ยังไม่หมดล็อกแต่มันกิเลสถักเบาบางออกไปมากานี่นะถ้าไปเกิดเป็นเทวดา,านี่ก็เป็นเทวดาที่มีรัศมีรังสีสว่างสวัยมากในมันมันออกไปจากดวงขีดดวงนี้เพราะว่าการทำจิตให้ผ่องใสเนี่ยมันเป็นบุญกุศล อย่างหนึ่งในว่าเป็นบุญกุศลอย่างอยู่ในเกณฑ์สูงแต่ไม่ใช่สูงสุดดังนั้นมันถึงมีรัศมีรังสีสว่างสวัยดีอนุภาพแห่งบุญกุศลน,นี่แหละดังนั้นทุกคนให้พึ่งทำจิตใจของตนให้ของใสให้เบิกฟาน อย่าให้ใจของตนเศร้ามองขุนมัวด้วยเรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆที่ร่วงมาแล้วอย่าไปยึดเอามันมาไว้เรื่องผิดหวังสมหวังอะไรก็ตามเน่ยเมื่อมันร่วงมาแล้วนะมันก็ถ้ามันแล้วไปเลยอย่าไปทำหนึ่งหามันให้กำหนดเอาปัจจุบันนี่อย่างเดียว บุคคลผู้มีใจเศร้าหมองก็เพราะว่านึกถึงเรื่องอดีตที่ล่วงมาแล้วเป็นที่เป็นเรื่องไม่ดี boy boy บ่อยๆเข้าก็ใจก็เศร้าหมองเข้าไปอันนี้ถ้าหากว่าเรากําหนดเอาปัจจุบันนี้เป็นอารมณ์แก้ไขอารมณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ให้มันตกไปความรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ขึ้นในปัจจุบันนี้ล้วก็ สอนใจให้ร no ู้เท่าเอาความเป็นสุขเกิดขึ้นมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันความสุขนี่นะความเป็นทุกข์เกิดขึ้นก็ไม่เที่ยงเหมือนกันมันเป็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วระยะแล้วมันก็ดับไปทุกข์นั่นนะแล้วสุขก็เกิดขึ้นมาแทนเาสุขตั้งอยู่ได้ชั่วระยะหนึ่งความสุขนั้นก็ดับไปความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาแทน ก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละสังขารทาั้งพวงเหล่านี้นะแต่และที่นี่เมื่อผู้ใดฝึกใจให้เข้มแข็งเด,เด็ดเตียวไม่วั่นไหวไปตามสุขและทุกข์นั่นนั่นใจผู้นั้นก็ย่อมเบิกบานผ่องใสมันเป็นอย่างนั้นการที่จิตจะเบิกบานผ่องใสก็เพราะไม่หลงยินดียินร้ายไปตามสุขตามทุกข ที่เกิดขึ้นในกายกับจิตอันนี้นะเราฝึกจิตใจอย่างนี้เนี่ยไปเรื่อยๆให้พากันเข้าใจทำอย่างไรใจเราจะตั้งมั่นจะเข้มแข็งจะไม่วันไหวต่อสุขต่อทุกต่อ,ตอเรื่องดีเรื่องชั่วต่างๆในโลกนี้นะแล้วก็ฝึกเข้าไปอย่างที่ว่ามาแล้วนะอย่าไปลืม ความสุขก็ดีความทุขกข์ก็ดีมันไม่ใช่เป็นของเที่ยงยั่งยืนอะไรถ้าถ้ามันเป็นของเที่ยงวะถ้าทุกข์เกิดขึ้นอย่างนี้มันก็ทุกข์อยู่เรื่อยไปสิคนเรานะมันก็ต้องบ่นทุกข์กันอยู่ตลอดเวลาไปอย่างนั้นแหละแต่นี่มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะอย่างว่าทุกข์เกิดขึ้น จากความเจ็บความปวดต่างๆโมนี่ถ้าหากว่าเรารับประทานยาไปเสียร่างกายส่วนที่มันวิบตัตินันมันระง,งับไปด้วยยานั้นเช่นนี้แล้วไอความรู้สึกเป็นทุกข์นั้นมันก็หายไปตามกันเ,เป็นอย่างนี้แหละถ้าหากว่าความวิบัติของร่างกายนั้นแก้ไขไม่ตกอา่ามันก็ต้องรู้สึกเป็นทุกข์ไปก่อน พอแก้ไขมันตกเมื่อใดมันก็ความทุกข์ใจอันนั้นมันก็ดับไปตามกันความรู้สึกเป็นทุกข์นั้นนะมันก็ดับไปถ้าหากว่ามันโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนไม่หายเสียเลยมันก็มันก็รู้สึกสัมผัสเป็นทุกข์ไปอยู่นั่นไปแต่ถ้าจิตรู้เท่าแล้วไม่วันไว้ไปตามเช่นนี้จิตก็ไม่เป็นทุกข์ ทุกแต่ขันห้าเท่านั้นเองนะอ,อันนี้แหละการปฏิบัติเนี่ยมันต้องให้รู้อย่างนี้ให้รู้ว่าใจตนไม่เป็นทุกข์ให้รู้ว่ามันเป็นทุกข์แต่ขันห้าคือมันแปรปวนมันวนไว้ไปมาต่างๆนั่นละ,นนล,ะลักษณะอย่างนั้นอันเดวลักษะลักษณะของความทุกข์ของร่างกายถ้าใจไม่วันไว้แล้วทุกทางใจก็ไม่มี ใจอย่าเป็นทุกข์กเพราใจวันไหวนั่นเองมันต้องเข้าใจอย่างนี้เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วมันก็เป็นเหตุให้พ้นทุกข์ไปได้ตามกําลังตามกําลังปัญญาตามกําลังขันติความอดทนจะพึ่งมี ผู้มีปัญญาทุกข,ขุมลุ่มลึกผู้นั้นก็เอาชนะทุกได้มากเรื่องอย่างนี้นะมันก็ขึ้นอยู่กับปัญญาหละถ้าไม่มีปัญญาสอนจิตให้รู้เหตุรู้ผลของความทุกขเหล่านี้แล้วจิตนี้มันก็จะอดทนไม่ไหวพอมันรู้ว่าขันห้านี่ไม่อยู่ในบังคับบัญชาของตน ไม่ได้มีอยู่ในตนตนก็ไม่ได้มีอยู่ในขันห้านี้เมื่อรู้ชัดอย่างนี้แล้วเมื่อขันห้านี้วิบัติแปรปรวนไปจิตก็ไม่วันไหวไปตามเพราะมันรู้ว่าไม่มีอยู่ในตนนี้ขันห้านั้นนะน,นนะบางคนก็อาจจะว่าเอา้าถ้าไม่มีอยู่ในตนทําไมมันจึงได้รู้สึกอยู่อย่างนี้ทําไมมันจะมากระทบกระทั่งกับจิตอยู่นี้ อันอันนี้หมายความว่าจิตนี่มันหลงมาเกิดมาอาศัยอยู่กับขันห้านี่แล้วเพราะกรรมมันมาตกแตง่งกรรมมาตกแต่งให้แล้วกรรมมันมาผูกมัดให้ติดกันอยู่นี่นะไปก่อนเรื่องมันนะ่ะมันเป็นอย่างนั้นทีนี้เมื่อจิตนี้ได้รับการฝึกฝนอบรมให้สง,งบให้เข้มแข็งตั้งมั่นลงไปแล้ว มันรู้แจ้งในสังขารอันนี้ตามเป็นจริงไม่ถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของของเราอะไอย่างนี้เอ,อเหตุปัจจัยที่จะให้จิตเป็นทุกข์นั้นมันก็ดับไปอย่างนี้แหละแต่ดับไปแล้วมันก็ยังรู้สึกเป็นทุกข์อยู่รู้สึกเป็นทุกข์แต่ว่าใจมันหักไม่เป็นทุกข์ใจหักไม่วันไหวอาการที่ใจไม่วันไหวนั่นแหละถือว่าใจไม่เป็นทุกข แต่รู้จักทุกอยู่เนือฟังเอาให้ดีมันเป็นอย่างนั้นเรื่องของเรื่องนะผู้ที่ไม่มีปัญญาไม่ภาวนาไม่ทำใจให้สงบแล้วทำใจไม่ได้อย่างนั้นเพราะขันห้าวิบัติแต่ปวนลงไปกระทบกับจิตจิตก็วันไหวไปตามยับยัง้งจิตไว้ไม่ได้เลย เกิดความเศร้าโศกเสียใจพ่ไรล,ลำพันธ์ต่างๆนันานาดีดลนกระสับกระส่ายอย่างนี้นะนี่ได้ชื่อว่าทุกข์ทางกายทุกข์ทางใจอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นผู้ใดมารู้ชัดว่าไอ้ใจจะไม่เป็นทุกข์ได้ก็เพราะมีความเพียรเพ่งดูขันหา้าอน อันนี้จนว่ารู้แจ้งตามเป็นจริงแล้วปล่อยวางไว้ตามสภาพของมันอันนั้นแหละมันถึงจะไม่เป็นทุกข์ทางใจอันนั้นนี่เมื่อรู้แนวทางอันนี้แล้วก็เอาที่ทำความเพียรเพ่งพินิจเข้าไปเมื่อเวลาขันห้านี่มันยังไม่แปลปวนก็เราก็เพ่งดูมันอยู่งั้นแหละเพ่งดูว่ามันจะต้องแปลปวนวันหนึ่งให้ได้แน่นอนนะ มันต้องรู้ร่วงหน้าอย่างนั้นแต่ขณะนี้มันไม่แปรปวนเละแต่ต่อไปแน่แน่มันมันต้องแปรผันวันหนึ่งให้ได้ดะนั้นเราจะไปนิ่งนอนใจไม่ได้เลยต้องกำหนดรู้เท่าไว้อยู่อย่างนี้เสมอไม่ต้องเผลอเลอเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วมันก็ได้ความเบาใจสบายใจอ ไม่ต้องกลัวลม้มกลัวตายไม่ต้องกลัวโรคภัยไข้เจ็บจะมาเบียดเบียนเอาก็เรารู้ว่ามันมันหนีไม่พ้นนี่กลัวเท่าไหร่ก็มันก็หนีไม่พ้นดังนั้นไม่กลัวเสียเลยดีกว่าเราต้องสอนตนเข้าไปอย่างนี้ถ้าไปกลัวอย่างนั้นจิตก็เป็นทุกข์หลายกว่น,นี้เป็นอ,อย่างนั้นถ้าเราฝึก,กจิตไม่ให้กลัวให้กล้าหาญ ให้มันวั่นไหวไปตามความแปรปวนของขันห้านั่นอย่างนี้มันก็วันเทาทุกทางใจได้อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นพึ่งพากันเข้าใจในการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนานี้จุดมุ่งหมายก็เพื่อดับทุกทางใจนี่แหละเป็นจุดสำคัญเลยทีเดียว อันอย่างอื่นนั้นเรียกว่ามันเป็นผลพลอยได้เฉยๆนี่แหละอันจุดมุ่งหมายที่แท้จริงแล้วขอให้ทุกทางใจนี่มันดับไปแล้วก็เป็นอันว่าได้ผลจากการปฏิบัติธรรมแน่นอนผู้นั้นย่อมเชื่อมั่นย่อมเชื่อมั่นใน ความสาม,มารถของตนเชื่อมั่นในข้อปฏิบัติดังกล่าวมานี่ว่าเป็นทางพ้นทุกข์ได้จริงๆผู้นั้นก็จะไม่ถอยหลังเลยในการประพฤติปฏิบัติถ้าหากว่าผู้ใดไม่ได้ลงมือปฏิบัติไม่ได้ต่อสู้กับสังขารธรรมทั้งปวง เหล่านี้มาอย่างโชคโชนเสียก่อนแล้วนั้นมันจะไม่มีกำลังใจเมื่อถึงครามันวิบัติมาจิตกวอนไว้ไปตามเลยทีเดียวเป็นอย่างนั้นดังนั้นทุกคนนะหลีกไม่พ้นเราจะต้องเตรียมตัวไว้เสมอแหละเตรียมตัวสร้างที่พึ่งไว้ให้มั่นคงเลยในใจเนี่ย สำหรับผู้ครองเรือนเนี่ยก็เราก็เอาผลแห่งทานการกุศลต่างๆนั้นนะมาไว้ในใจนี่ทำความชื่นชมยินดีในผลทานที่เราได้กระทำบำเพ็ญมาชื่นชมยินดีในผลแห่งการรักษาศีลในบริสุทธิ์นี่ไว้ทำความเลื่อมใสยินดีในคุณพระรัตนไกลแก้วสามประการ ให้มั่นคงไปโดยลำดับเมื่อสร้างที่พึ่งอย่างนี้ให้เกิดมีขึ้นในจิตใจในี้แล้วมันก็มีกำลังที่จะใช้ปัญญาเพ่งพิจารณาเหตุปัจจัย,ยชีวิตเหล่านี้ให้รู้แจ้งละเอียดละออไปโดยลำดับแล้วเราก็จะได้ละเหตุแห่งทุกโดยประการทั้งปวงให้หมดไปโดยลำดับจากจิตใจอันนี้ ดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้